สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมหนึ่งคันนะครับ ใครสนใจหารถไว้ใช้งานลองชมคันนี้นะครับ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ Honda Accord ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับ ออโต้ เอกสารพร้อมโอน สภาพพร้อมใช้นะครับ รถใช้งานได้ปกตินะครับ ตีสีไม่สวยครับ ภายในใช้งานได้นะครับ ใครหาไว้ใช้งานลองพิจารณารีบตัดสินใจรีบโทรเจรจานะครับ ใครอยู่ใกล้ไปตรวจสอบทดลองขับตรวจเอกสารให้เรียบร้อยนะครับ ชวนชมนะครับ ชี้เป้าพี่น้องสนใจอย่างไรรีบโทรเจรจานะครับ นี่เลยสภาพนี้นะครับ ไปชมไปทดลองขับตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าชอบก็ตัดสินใจเลยนะครับสำหรับคนที่อยู่ใกล้ได้เปรียบนะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับ เครื่องเดิมนะครับไม่ได้มีชนหนักมาแต่อย่างใดนะครับ ขายราคานี้ก็ประมาณว่าปีมันลึกกันแหละครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับ ใครสนใจหรือพอจะมีความรู้ก็ลองเอาไปใช้งานนะครับ ตัวนี้เครื่องดีเกียร์ดีครับ สภาพก็อย่างที่เห็นนะครับ ผมว่าก็น่าจะใช้งานได้ อันนี้สภาพกับราคาก็น่านำเสนออยู่ครับ นี่นะครับ เครื่องยังใช้งานได้ปกตินะครับ เขาแจ้งมา